สวัสดีครับผม สวัสดีทุกๆ ท่านนะฮะ อยู่กับผมครับ ช่องทีเด็ดเมืองไทย Channel ครับผม เฮ้ย เรามาอยู่ที่ไหนวะเนี่ย ฮะ ขับรถมาเรื่อยๆ หาเลาะถ่ายคลิปครับพี่น้อง ตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าผมมาถึงที่ไหนเนี่ย หาดูป้ายก่อนพี่น้อง เฮ้ย เอ๊ะ ทางนี้มันคุ้นๆ นะนี่ ฮะ ขับรถมาทั้งวันครับ เลาะถ่ายคลิปมาเรื่อยๆ ครับพี่น้อง แต่ผมก็ยังไม่รู้เลยว่าตอนนี้ผมถึงอยู่ที่ไหนอะตอนเนี้ย แบบมาแบบไม่ได้จับ GPS นะทุกคน แบบมาเรื่อยๆ นะ <laughs> เอ้า คุ้นๆ ตาคนนี้วะ เดี๋ยวให้ทุกคนมองทางนะครับผม เนี่ย เดี๋ยว เอ๊ะ อยู่ไหนเนาะนี่ หาดูป้ายก่อน เฮ้ย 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 เรามาถึงนี่ได้ไงเนี่ย
บ้านพี่โค
ฮะ เตี้ย เรามาถึงนี่ได้ไงเนี่ย
หลงทางมา
ฮะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ ผลสุดท้ายมาสอดอยู่พี้พี่น้องเอ้ย มา อุตส่าห์ว่าจะขี่ถ่ายคลิปมาแบบ เอ๊ะ หาเราดูรถไถฮะ โอ้ โอ้โห รอพายครับ เอ้า ผู้บ่าวร้านทองด้วยนี่ เอ้า ผู้บ่าวร้านทองคือมาอยู่ซี่วะ ฮะ ผู้ใดไล่ออก <laughs> เถ้าแก่ไล่ออก
มาที 2-3 เดือน 4 เดือน
<laughs> โอ้ เถ้าแก่ไล่ออกเลย โอ้ บ่คือแล้วนี่ สั่งทองมาพ่นสีเนาะ โอ้ ว่าจะขี่รถมาเรื่อยๆ พี่น้อง ผลสุดท้ายมาสอดนี่ปุ๊ดเลย โอ้ พี่สันอยู่ไหมนี่ งานสบายจบเลยเหรอ อู้ พามาดูอู่พี่สันครับ ป๊าด ไม่ได้มาแค่ไม่กี่เดือนฮะ อุ้ย เขาว่าทุกวันนี้พัฒนาแล้วนะครับ พัฒนาแบบหุ่นยนต์นะ อือหือ พามาดูธุรกิจของพี่สันครับ ทุกวันนี้พี่สันนี่ไปไวมากเลยนะทุกคน พามาบุกอู่คนโคกรถไถทองคำครับ นี่ เอ้ย เหี้ยเอ้ย ตกใจ อุ้ย ขอโทษครับ พูดคำหยาบ เพราะผมตกใจ อ๋อ นี่มันเป็นขดลวดครับพี่น้อง เออ work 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 พี่สันไปไหนนี่ ฮะ พี่สันไปไหน พี่สันกลับบ้าน โอ้ พลาดแล้ว หมาไม่เจอพี่สันนี่ พลาดแล้วงานนี้ อันนี้ก็เป็นเครื่องตัดแก๊สแบบอัตโนมือครับ สั่งงานด้วยมือนะ อุ๊ย ถือว่าได้ข่าวว่าช่วงนี้ล้อพายนี่พี่สันนี่เอาไม่ทันเลยนะครับทุกคน ล้อพายนี่เป็นอะไรที่ขายดีมากเลยนะ เพราะแถวโซนพิโลกพิจิตรโซนเนี่ย เขาจะทำนาทั้งปีนะครับ นาค่อนข้างจะโล่งนะครับ ถ้ามีตัวนี้ถือว่าช่วยได้นะ ล้อพาย อ่ะ ถ้าใครสนใจก็สามารถทักผมมาได้นะครับผม นี่มาถึงแล้วก็ขอขายของหน่อยนะครับพี่น้อง ล้อพายนี่จะมีสองแบบนะ เห็นพี่สันเขาทำนะครับ จะมีแบบกลมแล้วก็แบบขวางครับพี่น้อง จะมีสองแบบนะ นี่ไงหลังคาที่ตะตุงอยากได้ ตะตุงนี่ยังเหลืออยู่สองอันเนี่ย เอาเปล่า หลังคา นี่หลังคาคูโบต้า เห็นตะตุงบอกว่าอยากได้ครับ เพราะรถตะตุงนี่ค่อนข้างจะเยินหมดแล้วหลังคา ตัวนี้ไม่แตกนะครับ รถเหยียบไม่แตก แล้วก็ค้อนปอนทุบแล้วไม่แตก เพราะผมเคยทุบแล้ว โอ้ เรามาฮอดพี่ได้ตั้งไหนนี่ มีทีมงานหนึ่งนะสั่งผมไว้นะครับ แต่เขาบอกว่ารอโรงงานก่อนนะเขาจะเอานะครับ สำหรับล้อพาย อู้ไม่ได้มานานนี่ อู้ สุดยอดเลยอ่ะพี่สัน ไปไวมาก วิน อู้มีประกับสยามด้วยพี่น้อง อันนี้เป็นประกับ TTK นะ ยางขอบ 16 750 นะครับ ก็มีนะครับ นี่ ยางยูโก้งนะ 750 นะครับ เห็นพี่สันมีอยู่คู่นึงพี่สันไม่อยู่ขายอย่างเดียวเลย ไม่รู้ว่ามีเจ้าของอย่างไม่รู้ ไม่รู้คู่เท่าไหร่นะ ถ้าใครอยากรู้ทักมาถามนะครับ อ่ะ ก็จะประมาณนี้ฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ